รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย168ร่วมกับ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ ช้าง ถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด ภูมิใจเสนอรายการคู่หูท่องเที่ยว Buddy Trip สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการคู่หูท่องเที่ยว Buddy Trip นะทางช่อง 5 TGN นะครับหรือออกอากาศทางช่อง True 180 ด้วย PSI 105 กล่องแกมมี่ 218 นะครับกล่อง RS 222 รวมไปถึง CDS นะครับ 117 นะครับอีกทั้งนะครับออกอากาศไปอีก 177 ประเทศทั่วโลกนะท่านผู้ชมสัปดาห์นี้นะเป็นสัปดาห์ที่ 3 นะที่ผมจะมาท่องเที่ยวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฟาร์มเลี้ยงปลาเป็นปลาเศรษฐกิจเป็นอุตสาหกรรมของปลาเดี๋ยวมาติดตามชมในช่วงของท่องเที่ยวดูว่าจะเป็นที่ไหนอย่างไรนะครับพร้อมกับช่วงช้างพาชิมอาหารอร่อยอร่อยนะครับผมร้านอาหารร้านแห่งนี้นะครับชื่อร้านเนี่ยว่าเฟื่องฟ้าเนี่ยอยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมส่วนนะช่วงสวัสดีประเทศไทยเนี่ยไปนะนั่งเรือนะครับล่องแม่น้ำท่าจีนนะครับในอำเภอสามพรานนะเพื่อ ไปวัดแห่งหนึ่งนะฮะวัดแห่งนี้เนี่ยมีความหมายที่มาและที่ไปอีกทั้งมีวัตถุโบราณนะครับรวมไปถึงมีพระพุทธรูปนะย้อนยุคไปประมาณหลายร้อยปีตั้งแต่สมัยเจ้าตากสินมหาราชนะฮะซึ่งท่านได้ กอบกู้เอกราชคืนมานะครับเดี๋ยวไปติดตามชมดูว่าจะเป็นวัดไหนนะครับก่อนจะไปต้องขอบคุณนะบริษัทตีเพชรอินเตอร์จำกัดที่ได้เอื้อเฟื้อรถยนต์ All New Isuzu D-Max นะครับปิกอัพรุ่นใหม่หมดนะครับปิกอัพสำคัญทั้งโลกนะฮะรุ่น V-Cross นะครับผมพิเศษด้วยนะ Super Daylight นะครับมีไฟส่องแสงนะฮะยามกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับพร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยภาพจากอีซูซุนะครับสาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้างนะครับถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดนะฮะแล้วติดตามชมในช่วงแรกนะครับถ้าพร้อมแล้วรับชมครับช่วงสวัสดีประเทศไทยสนับสนุนโดย อีซูซุ มิวเอ็กซ์ เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ ท่านผู้ชมฮะในสัปดาห์นี้ช่วงสวัสดีประเทศไทยนะฮะน้องเต้ยนะฮะก็ได้พาผมกับน้องบ้านนั่งเรือโดยสารโดยเรือเอี้ยมจุนนะฮะมาที่วัดท่าพูดนะสัปดาห์นี้ขอมานั่งเรือแล้วกันเพราะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนั่งเรือแล้วแบบเพลินนะวัดท่าพูดเนี่ยที่นี่เป็นไฮไลท์อะไรบ้างฮะ
ที่นี่ก็จะมีในเรื่องของ ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน
เลอ ครับผม
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้างเพราะว่าทางนี้ได้
เตรียมวิทยากรไว้แล้ว
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ
เชิญเลยครับมาเลยครับ ถึงวัดท่าพูดแล้วฮะเดี๋ยวพบกับแขกรับเชิญนะฮะวิทยากร ท่านผู้ชมฮะมาถึงแล้วนะฮะมาพบกับใครฮะ
คุณลุงพนมครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนอื่นแนะนำตัวนิดนึงฮะ
อ๋อก็ผมนายพนมศรีสนิทครับ ก็ดูแลพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัด ก็มาด้วยเลยว่า จิตอาสาก็มาช่วยไม่ได้อะไรตอบแทนนะ
ครับ ไม่มีค่าตอบแทน
ไม่มีค่าตอบแทนฮะ
ครับผม
ผมเป็นคนที่ว่าชอบ ในสิ่งที่เรียกว่าของเก่าแก่ของว่าเป็นวัฒนธรรมของชาววัดละขีให้ลูกหลานได้รู้เทือกเขาเหล่ากอของเราความเป็นมาของเรานะครับ
ท่านผู้ชมถือว่าเป็นคนดีของสังคมนะอุทิศตนให้กับสังคมเพื่อให้ลูกหลานได้รู้ประวัติความมาของปู่ย่าตายายของเราในอดีตว่ากว่าจะเป็นมาปัจจุบันเนี่ยในอดีตเป็นมาอย่างไร อาจจะถามคุณลุงก่อน วัดแห่งนี้เนี่ยชื่อว่าวัดท่าพูด นะครับเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยอะไรเป็นไฮไลท์ของวัดแห่งนี้ครับ
ก็พิพิธภัณฑ์ฮะ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดพูด
วัดท่าพูด
ฮะเพราะว่าเป็นสถานที่บางทีนักศึกษาก็จะมาศึกษามาดูงานฮะ
ครับ เมื่อกี้คุณลุงพนมนะฮะบอกว่าให้ผมขึ้นไปกราบสักการะนะฮะหลวงพ่อ
หลวงพ่อวัดท่าพูดพระประธานในอุโบสถวัดท่าพูด
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เมื่อเข้ามาถึงที่โบสถ์แล้วใช่ไหมครับผมเดี๋ยวให้คุณลุงพนมนะฮะช่วยให้ความรู้หน่อยครับเกี่ยวกับวัดแห่งนี้ครับผม
วัดท่าพูดเป็นวัดเก่าแก่
ครับ
สร้างในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสมัยปลายกรุงศรีอยุธยานะครับ
ครับ
วัดท่าพูดแห่งนี้ก็เกี่ยวพันกับการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเพราะว่าได้มีพระราชาคณะรูปหนึ่งชื่อว่าพระอาจารย์รถ ได้พาประชาชนส่วนหนึ่งของอยุธยาหนีพม่ามา วัดท่าพูดเป็นวัดล้าง ที่อุโบสถนี่มีเถาวัลย์ขึ้นคลุมหมดประชาชนจากอยุธยา หนีขึ้นไปพักอยู่ที่หนองตารถ ซึ่งไกลจากที่นี่ไปประมาณ3 กิโล หนองตารถ หนองถั่วผี แล้วก็หนองรี ตรงนี้เป็นหนองที่ มีน้ำใช้ ประชาชนส่วนนั้นก็จะไปอยู่กันที่นั่น พระอาจารย์รถ
ครับเป็น
เป็นพระราชาคณะ ถือว่าเป็น ผู้ที่มีประชาชนนับถือมากพระอาจารย์รถนี่เป็นพระสายวิปัสสนา
ครับ
เป็นพระที่ไม่มักใหญ่ฝ่ายสูงก็เอาแค่ประชาชนที่มานี่ เพื่อหนีภัยพม่าอย่างเดียวพระเจ้าตากสินพระราชทานพระยานามาศคือคานหามให้หนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งอันนะเขาไม่เรียกว่าหนึ่งนะ พร้อมนะกระโถนถมหนึ่งใบนะแล้วก็เรือกัญญาอีกสองลำเพื่อเป็นเกียรติยศต่อพระอาจารย์รถ ฮะ พระพุทธรูปถือว่าเป็นพระพุทธรูปโบราณที่ว่าเก่าแก่
ครับ สมัยไหนฮะ
สมัยอยุธยาครับเป็นหินทรายเก่าแก่มากเป็นพระที่คู่มากับวัดหลวงพ่อขวัญหลวงพ่อมิ่งหลวงพ่อเมืองพ่อขวัญนั้นอยู่กลางหลวงพ่อมิ่ง
ทราย หลวงพ่อขวัญอยู่ตรงกลาง
ขวัญมิ่งเมือง
ขวัญมิ่งเมือง
ฮะ
เอาละท่านผู้ชมก็หลังจากได้ทราบประวัติคร่าวๆนะความเป็นมาของวัดท่าพูดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมากราบสักการะแล้วก็ลงมาข้างล่างไปจุดธูปจุดเทียนนะครับผมแล้วก็เข้าไปดูพิพิธภัณฑ์วัดท่าพูด ท่านผู้ชมฮะก็เมื่อเข้ามาพิพิธภัณฑ์วัดท่าพูดแล้วนะครับเดี๋ยวให้คุณลุงพนมช่วยบอกหน่อยว่าวัดท่าพูดแห่งนี้เนี่ยในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีอะไรบ้างครับที่เป็นของเก่าโบราณ
ก้อนอิฐสังเคราะห์
อ๋อนี่แต่สมัยอดีต
ปีมาเมียไปไล่เป็นพศแล้วก็จะได้พศ2281
ท่านผู้ชมฮะผมสงสัยว่าเอ๊ะทำไมที่ต้องชื่อว่าวัดท่าพูดเพราะศึกษาไปศึกษามาอ่านไปอ่านมาเขาบอกว่าวัดแห่งนี้อยู่ใกล้กับท่าน้ำก็มีท่าเรือขึ้น
ใช่
ก็เลยตั้งคำว่า ท่าเพราะว่าในอดีตเนี่ยมักจะตั้งชื่อวัดให้ตรงกับสถานที่มีต้นมะพูดอยู่ปลูกอยู่
มาพูดครับ รูปอยู่ฮะ
เลยเอาสองคำมารวมกันว่าท่าพูดเมื่อมาถึงวัดท่าพูดแล้วเนี่ยและมากราบสักการะนะ พระประธานนะหลวงพ่อขวัญหลวงพ่อมิ่งหลวงพ่อเมืองนะครับแล้วได้มาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์วัดท่าพูดซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเลยเดินมาใกล้เนี่ยวันนี้ก็ได้รับความรู้นะแล้วได้รับเกียรติจากคุณลุงพนมมากที่มาเป็นวิทยากรให้เรานะโอ้โหขอบพระคุณคุณลุงมาก
ครับ
เดี๋ยวให้คุณลุงช่วยฝากเชิญชวนหน่อย
ฝากไว้นะครับอย่าลืมนะครับมาวัดท่าพูดมาตำบลไร่ขิงอย่าลืมมาวัดท่าพูด
มาได้สองเส้นทางนะมาทางเรือก็นั่งเรือจากวัดไร่ขิงบอกเรือเลยบอกว่ามาท่าพูด หรือจะมาทางรถมาทางไหนน้องเตย
มาทางรถก็ มาจากเส้นเพชรเกษมนะฮะมุ่งหน้าผ่านวัดไร่ขิงเข้ามาประมาณสัก4
ครับ
กิโลแต่วัดท่าพูดจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ
พักสักครู่นะฮะแล้วพบกันในช่วงของท่องเที่ยวทั่วไทยส่วนจะเป็นที่ไหนอย่างไรในจังหวัดนครปฐมนั้นเดี๋ยวมาติดตามชมในช่วงหน้าครับแต่ตอนนี้พักสักครู่ก่อนนะครับ
หน้าบันอุโบสถเนี่ย
ครับผม
เมื่อ20 ปีที่ผ่านมานะเป็นรูปรวงข้าวไอ้ที่เป็นรูปรวงข้าวเพราะว่า อุโบสถหลังนี้สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของชาวนาแถวนี้ ในยุค
คู่ท่องเที่ยว คู่หูท่องเที่ยว